กลับจากเยี่ยมญาติหนุ่มขับกระบะเสียหลักไถลพุ่งชนเสาไฟพลิกคว่ำดับ1สาหัส1เวลา 12:30 น.วันที่ 11 มิถุนายน ตำรวจได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่าจันทบุรีมีอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำบนถนนสุขุมวิทแยกหนองขอน ขาเข้าตัวเมืองตากคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระเกล้าและกำลังอาสากู้ภัย เดินทางตรวจสอบและให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสีเทาอยู่ในสภาพเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในร่องกลางถนน สภาพพังเสียหายส่วนด้านบนพบเสาไฟส่องสว่างถูกแรงชนโค่นหักงอได้รับความเสียหายหักงอหนึ่งต้น ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัส1รายเป็นหญิง1ราย ทราบชื่อคือนายโสภา สงวนนามสกุล อายุ 25 ปี เป็นคนขับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว ส่วนภายในรถฝั่งผู้โดยสารพบผู้เสียชีวิตหญิงหนึ่งรายทราบชื่อคือนางสาวคณิตสอน สงวนนามสกุล อายุ 26 ปี อยู่ในสภาพร่างทะลุกระจกพาดติดกับประตูรถ แพทย์เวรตรวจสอบร่างกายพบมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณหน้าอกและใบหน้า ตรวจสอบในที่เกิดเหตุยังพบทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทอง1เส้นแหวนทอง1วงนาฬิกา1เรือนและเงินสดอีก 4,000 บาท ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ถ่ายภาพบันทึกไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนทราบว่านายโสภาผู้บาดเจ็บพร้อมกับนางสาวคณิตสอนได้ขับรถกลับจากมาเยี่ยมญาติที่บ้านจังหวัดตราดกำลังจะกลับไปทำงานต่อที่จังหวัดระยองซึ่งจากการตรวจสอบร่องรอยหลักฐาน คาดว่าเมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเพิ่งจะมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นจนรถเสียหลักไถลไปพุ่งชนกับเสาไฟส่องสว่างและพลิกคว่ำตกลงไปในร่องกลางถนนหรืออาจจะเกิดปัจจัยอื่น ทั้งนี้สาเหตุยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนของตำรวจเบื้องต้นจะได้ตรวจสอบร่องรอยหลักฐานในที่เกิดโดยละเอียดและสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมในการสรุปสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป